บัญชีเจ้าหนี้นะคะ รายงานสรุปการจ่ายชำระหนี้เจ้าหนี้นะคะ AP เก้าศูนย์หก นะคะ รายงานนี้นะคะก็จะมีข้อมูลสรุปนะคะ เกี่ยวกับการจ่ายชำระหนี้ของเจ้าหนี้ของกิจการเรานะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูในโปรแกรมนะคะ โปรแกรมนี้นะคะก็จะแสดงรายงานนะคะ มีทั้งนะคะ เจ้าหนี้ที่เราสามารถเลือกระบุเจ้าหนี้ได้นะคะ ว่าเราจะดูเจ้าหนี้แต่ละรายนะคะ หรือว่าจะดูเจ้าหนี้ทั้งหมดนะคะ ก็สามารถกดเลือกวันที่จ่ายชำระนะคะ สามารถดูได้เลยว่าเราจะจ่ายชำระ จะดูว่าเราจ่ายชำระเจ้าหนี้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะคะะเมื่อเลือกวันที่เสร็จแล้วนะคะ ก็กดคำว่าแสดงรายงานหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะได้รายงานสรุปการชำระเจ้าหนี้มานะคะ ก็ในรายงานก็จะโชว์ชื่อบริษัทนะคะ เลขที่ใบรับวางบิลนะคะ วันที่เราจ่ายนะคะว่าเราจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิต หรือว่าจ่ายเป็นเช็ค หรือว่าเป็นเงินโอนนะคะะสมมุติว่าเจ้าหนี้ รายนี้นะคะเราจ่ายเป็นเงินโอนนะคะแล้วก็มีภาษีหักหน้าที่จ่ายนะคะแล้วก็ยอดรวมที่เราจ่ายนะคะ ในรายงานก็จะโชว์นะคะแต่ละราย อันนี้สามารถปริ้นนะคะแนบ ให้ผู้บริหารนะคะตรวจดูรายการเจ้าหนี้นะคะที่เราชำระเจ้าหนี้ไปนะคะ สามารถปริ้นแนบรายงานได้เลยนะคะ หรือว่าเซฟเป็นไฟล์ Excel พี ดี เอฟ Word นะคะ เพื่อเก็บไว้ในไฟล์เครื่องได้เลยนะคะ